โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็ อาจจะพามาออกกำลังกายนะครับเมื่อกี้ก็วิ่งได้ประมาณ3รอบนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดึงข้อนี่นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะทำได้กี่ครั้งนะครับ เพราะว่าห่างหายไปนานมากนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับ โอเค นะครับ ก่อนที่เราจะเล่นนะครับให้เรายืดนะครับวอร์มร่างกายก่อนครับ วอร์มร่างกาย ครับ ก็ถ้าเล่นใหม่ๆนะครับ เราไม่ต้องหักโหมก็ได้นะครับทำวันละ10วันละ12เซตก็ได้นะครับแล้วแต่ นะครับ นี่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนานนะครับ โอเคนะครับ ด้านนอกก็ได้หรือด้านในก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับผม ส่วนมากผมจะถนัดด้านนอกนะ ให้หลังมืออยู่ข้างนอกนี้นะครับตามนะครับ โอเค ไม่รู้จะได้กี่รอบนะครับมาลุ้นกันครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับว้า เหนื่อย ไม่ได้ทำนานก็เลยเหนื่อยครับ เดี๋ยวเอาแค่ประมาณสัก2เซตพอนะครับเซตละ10พอ เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำนานมากนะครับ เซตแรกผ่านแล้วนะครับได้ประมาณ10นะครับเดี๋ยว เซต2ครับเซตสุดท้ายนะครับก็จะเอา10ครั้งเหมือนกันนะครับ โอเค ผมว่าไม่ถึง10แน่นอน ประมาณ5อย่างเงี้ยเอา เหนื่อยแล้ว โอเค 1 2 5 6 7 8 9 ได้ประมาณ19นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยว รอบหน้าจะแก้ตัวใหม่นะครับ แล้วก็ จะ ออกกำลังกายเรื่อยๆนะครับ เพราะว่านี้ผมเพิ่งเคยมาออกนะครับ นานมาก ห่างหายไปประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ออกกำลังกายดึงข้อง่ายๆนะครับ ก็ลองไปฝึกทำนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ